ช่วงนี้ระดับน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้น เริ่มมีผลกระทบกับตลิ่งของแม่น้ำยมแล้วนะคะจากกรณีที่มีฝนตกทางตอนเหนือของจังหวัดสุโขทัยนะคะทำให้ในจังหวัดพะเยาแพร่มีน้ำป่าหลากเข้าท่วมในพื้นที่แล้วก็ปริมาณน้ำนี้นะคะได้ไหลลงสู่แม่น้ำยมแล้วก็ไหลต่อเนื่องลงมายังจังหวัดสุโขทัยทำให้สถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นและระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ณวันนี้ก็คือ สิบห้า กรกฎาคมนะคะระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์มีระดับน้ำสูง สิบจุดสี่ศูนย์ เมตร ความเร็วน้ำไหลผ่าน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะที่จุดวัดน้ำ วาย สามสิบสาม คลองตาล อำเภอศรีสำโรงนะคะมีระดับน้ำสูง เจ็ดจุดเก้าสอง เมตร มีความเร็วน้ำไหลผ่าน สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ที่จุดวัดน้ำ วาย สี่ หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะมีระดับน้ำสูง หกจุดหกเจ็ด เมตรความเร็วน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้าจุดสองศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามณจุดวัดน้ำ วาย สี่ ณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยของเราเนี่ยมีระดับน้ำที่ตลิ่งเนี่ยสูงถึง แปดจุดหนึ่งห้า เมตรนะคะสามารถรับความเร็วของน้ำที่ไหลผ่านสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจากที่ในแม่น้ำยมเนี่ยมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลกระทบทำให้คันดินกั้นแม่น้ำยมบางจุดเริ่มทรุดตัวลงนะคะโดยเฉพาะที่หมู่ สิบสอง ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยของเรานะคะแล้วก็ที่หมู่ แปด ตำบลปากแควซึ่งขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดสุโขทัยโดยนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็ได้สั่งการให้อบต.ยางซ้ายเข้าไปสำรวจความเสียหาย ที่บริเวณคันดินกั้นแม่น้ำยมที่ทรุดตัวเป็นทางยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตรพร้อมจัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายเสนอผ่านอำเภอเพื่อพิจารณาอนุมัติงบฟื้นฟูจังหวัดต่อไปค่ะ ด้านนายสมรักษ์ยกน้อยวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะทั้งแขวงการทางชลประทานอบต.ปากแควก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมบริเวณคอสะพานโตโยต้าแล้วก็คันดินกั้นแม่น้ำยมที่ทรุดตัวบริเวณหมู่แปดตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยด้วยนะคะโดยนายสมรักษ์ยกน้อยวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่าสถานการณ์น้ำในจังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะในแม่น้ำยมถึงแม้ว่าในจังหวัดสุโขทัยจะมีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยน้อยนะคะแต่ปริมาณฝนแล้วก็น้ำที่มากเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดแพร่ที่ ไหลลงมาเพิ่มที่สุโขทัยนะคะ มีความเร็วก็ประมาณ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งมวลน้ำนี้มาถึงสุโขทัยเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ มาถึงที่อำเภอศรีศรีสัชนาลัย แล้วก็ในวันนี้ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ก็มาถึงที่อำเภอเมืองสุโขทัย ซึ่งจะพีคสุดในช่วงของบ่ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มทรงตัว ก็คาดว่าไม่เกิน สอง วันนับจากนี้นะคะ ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่อำเภอเมืองก็จะลดลง
ก็สืบเนื่องจากน้ำตั้งแต่ จังหวัดแพร่นะครับอำเภอสองนะครับ น้ำของเราไม่ได้ตกนะครับ แต่ว่าน้ำมันตกข้างบน มวลน้ำข้างข้างบนน่ะคือห้าร้อย ก็มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็มาถึงศรีสัชนาลัย วันนี้มาถึงในเมืองเราแล้วนะครับซึ่ง
ครับ
พีคสุดน่าจะเที่ยงวันนี้พีคสุด
ครับ
แล้วก็จะเริ่มทรงตัว แล้วก็ไม่เกินสองวันก็จะลดลงนะครับ ส่วนสถานการณ์ก็ก็พยายามจะเอาเข้า หน่วงน้ำไว้ข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าเมืองเยอะ แล้วก็เข้า คลองก้างปลาระหว่างทางเนี่ย เราก็ปล่อยเข้ามา ก็น่าจะเที่ยงนี้น่าจะทรงตัวแล้วครับ
สถานการณ์รอบนี้ยังยังไม่หนักใช่ไหมครับ
ก็น่าจะไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ถ้าจะมีผลกระทบบ้างก็โซนล่างแถวยางซ้ายนะครับ ก็ก็พยายามจะรักษาระดับน้ำให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ครับ
ทางจังหวัดสุโขทัยก็ใช้แผนหน่วงน้ำไว้ที่ด้านบน แล้วก็ระบายออกตาม คลองก้างปลาต่างๆ ซึ่งน้ำในรอบนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ จะมีผลกระทบบ้างก็โซนล่างของตัวเมืองสุโขทัยลงไปบริเวณตำบลยางซ้าย ซึ่งจังหวัดสุโขทัยก็จะพยายามรักษาระดับน้ำไม่ให้เพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้ค่ะ Imagine สุโขทัยทันข่าวรายงาน